สวัสดี FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้ มาถ่ายฮิตาชิทั้งหมดครับ ที่อยู่ ต่อหน้าเนี่ยผมถ่ายเก็บข้อมูล ทุกจุดแล้ว ถามกันมาเยอะครับว่า ราคาเท่าไหร่มีชั่วโมงเท่าไหร่บ้าง ผมพาไปดูคร่าวๆแล้วกัน ส่วนใครอยากดูเป็นคันๆผมถ่ายรูปเอาไว้แล้วครับ ทักไลน์มาหาผมได้ที่เบอร์โทรที่ชื่อคลิปแล้วกัน มาเริ่มคันแรกครับคันนี้ 4,000 กว่าชั่วโมงครับคันนี้ไปยึดมา ช่วงล่าง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มัน มีแบบเหล็กมันป่องๆออกเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้บางนะครับมันหนาอยู่ เป็น Made in Japan ครับ เป็นช่วงพันจิ้มเดิมๆอยู่ครบครับ คันนี้ 4,000 4,400 ช่วงล่างก็รถน่าจะอยู่กับบ่อทรายครับนี่ คันนี้ก็ สวยอยู่ครับเดิมอยู่ครับ แต่จะมีรั่วซึมแค่นั้นแหละต่อไปเป็นคัน 4,300ครับเหมือนกันนะครับเท่ากันเลยดูช่วงล่างละ ผุหมดเลย มีเหล็กดีดออกแต่มันไม่ได้ผุเยอะครับนิดๆหน่อยๆครับ ดูอันนี้เป็น Made in น่าจะเป็นอินโด ครับคันนี้ 4,300สภาพก็สวยครับเดิมดี แต่ช่วงล่างมีอันนี้หน่อย รถ 4,000 กว่าชั่วโมงอะเนาะ ไม่เดิมไม่รู้จะวางไงนะครับต่อไปเป็นนี่ครับคัน 7,000 ดูช่วงล่างคันนี้ครับ 7,000 ชั่วโมง เนาะ กริป ไม่มีผุไม่มีนี่เลยครับดูสติ๊กเกอร์เฟรมอยู่ครบครับ คันนี้เท่าไหร่ 7,500 ครับ ดู แท็กหนาๆโซ่เดิม แท้ติดรถทุกอย่างครับเฟรมนี่แบบเลี่ยมเลยครับ สนใจก็ถามมาได้ครับคัน 7,500 ชั่วโมง ส่วนราคาเดี๋ยว ผมทำให้ไปอีกรอบหนึ่ง ครับต่อไปเป็น 3,800 โอ้หอบครับ FC กระโดดขึ้นกระโดดลงทุกคันเลยเมื่อกี้นี่ ก็มีนิดหน่อยครับ มันอยู่กับดินเลยเนาะ คันนี้ 3,000 กว่าชั่วโมง สติ๊กเกอร์เฟรมอยู่ครบครับ ด้านในก็มีน้ำขังฝนตกฝนอะไรต้นไม้งอกไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็ผลิตที่ อินโดครับ ต่อไปเป็น 5,000 ครับ 5,000 นี่ก็ซีนกับบอกคันนี้เริ่ม ลาโลกไปแล้วครับคันนี้ก็มีผุนิดหน่อยครับแต่ไม่ได้เยอะนะครับยังหนาอยู่นะ นิดเดียวครับ ร่อนออก เหล็กมันร่อนออกดูดิ ไม่ได้เยอะครับนิดหน่อย เหล็กยังหนาอยู่ ครับ นี่ คันนี้5,000 ชั่วโมงครับ ไอ้รอยคราบน้ำมันนี่คือมาจากกระบอกนะครับ ไฟหลังพวกเก๋งอยู่ครบ ดูเอาไปติดฟิล์มใหม่อู้หล่อเลยครับ FC คนที่ชอบฮิตาชิเท่านั้นครับที่ซื้อได้ <laughs> ผู้เล่น คนชอบยี่ห้ออื่นก็ซื้อได้ครับ ใครอยากมาลองฮิตาชิก็จัดไปครับ แรงนะ ผมบอกให้เลยฮิตาชิแรงนะครับ คันนี้20,000 21,000แล้ว โซ่เปลี่ยนใหม่ตัวเดินมีเปลี่ยนใหม่ข้างหนึ่ง การใช้งานก็จะเยอะหน่อยนึงครับคันนี้เพิ่งไปยึดมาครับ เพิ่งไปยึดมา ด้านในก็มีคราบน้ำมันนิดๆหน่อยๆครับ คันนี้มอเตอร์คันเร่งตัดแล้วครับ 11,000 ก็โอเคครับพอดูได้เลย ต่อไปเป็น5,700ครับ นี่5,700สวยๆ เลี่ยมครับ โอ้ เอาจนซีลล้าวมาเลยไหม อย่าง นี่เป็น เจแปน สวยๆครับไฟฟ้าครบยกเว้นคัน20,000 ชั่วโมงครับไฟฟ้าตัด ประมาณนี้เนาะ FC ไหนที่สนใจครับก็ ทักมา เบอร์ไลน์ผมที่ชื่อคลิปแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมส่งเป็นคันๆให้ดู ชอบคันไหนอะไรไงเดี๋ยวราคามาคุยกันราคาอาจสูงหน่อยนึงครับ ยังว่าเนาะ รถยึดมานานทุน เดิมเขายังเยอะอยู่ครับมันก็ธรรมดาเนาะ FC เนาะ พาดูบันท้ายหน่อย ไอ้ ท้ายก็ไม่ถลอกสักเท่าไหร่ครับอันนี้ประสบการณ์เยอะ20,000 กว่าชั่วโมง ตูดก็จะ ลายๆหน่อยนึงใสๆหน่อยนึง คันนี้รอยเก็บท้ายมาใหม่ครับ คันนี้รอยเก็บท้ายมาใหม่ คันนี้ท้ายเดิม นี่ก็ท้ายเดิมครับเป็นรอยโดนอะไรบุบเลย นี่เหมือนเก็บสีมาใหม่ครับคันนี้เก็บสีท้าย แล้วก็คันนี้ท้ายเดิมครับ โอเค FC ฝากกันไว้หน่อยครับ FC คนไหนที่สนใจฮิตาชิก็ ลองทักมาสอบถามกันเล่นได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ